วันนี้ไลลาจะมาบอกวิธีการเอาไขมันนะคะออกนะคะ สามกิโลใน สิบสอง วันค่ะ โดยเป็นวิธีที่ไลลาใช้แล้วก็ได้ผลจริงๆนะคะ แค่ สาม วิธีนะคะ หนึ่งเลยนะคะก็คือต้องมีใจนะคะ ใจกับวินัยนะคะ อันนี้มาเป็นอันดับแรกนะคะ สอง ก็คือเอ่อการทานอาหารให้เป็นเวลานะคะ อย่างมื้อแรกนะคะไลลาตื่นเช้ามาไลลาก็กินน้ำเปล่าแล้วก็กาแฟดำใช่ไหมคะ พอหลังจากนั้นนะคะ เราไปทานอาหารอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เป็นข้าวนะคะ ก็คือมื้อเที่ยงนะคะ มื้อเที่ยงก็จะเป็นข้าวบวกกับเอ่ออาหารหลากหลาย ซึ่งให้ครบห้าหมู่นะคะ และทานให้อิ่มด้วยนะ อย่าอดนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะมาทานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเวลา ห้าโมงเย็นนั่นเองค่ะ แล้วก็ในเวลา ห้าโมงเย็นเราก็จะทานของเบาๆแล้วนะคะ พวกสลัดผักส้มตำหรือว่ามันต้มน้ำเต้าหู้อะไรอย่างนี้ที่เรามีตามที่บ้านเรามีตามแบบว่าตลาดที่เราหากินหาทานได้ง่ายเลยนะ อ่า นั่นแหละ เอาให้ง่ายๆนะคะ อย่าทำให้มันยากนะคะทุกคน อ่าฮะ แล้วทีนี้เราจะฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการทานอาหารเนี่ยให้ครบห้าหมู่นะ เพราะมันสำคัญมากๆ เพราะเวลาที่เรารีดน้ำหนักออกเนี่ยภายใน สามกิโลใน สิบสอง วันเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงห้าหมู่ ถ้าอาหารมันไม่ครบ มันสารอาหารมันไม่เพียงพออะค่ะ มันจะทำให้ร่างกายวูบบ่อย อ่อนล้า อ่อนแรง ไม่ค่อยมีแรงนะคะ แล้วแบบนั่นแหละ มันจะมีอาการแบบวูบๆบ่อยนะคะ เมื่อก่อนนะไลลาเป็นบ่อย เพราะไลลาทำมาผิดวิธีมาโดยตลอดนะคะ พอไลลามาเข้าใจ ไลลามาเรียนรู้ ไลลามาศึกษาวิธีการควบคุมอาหารที่ถูกต้องเนี่ย มันก็เลยทำให้เราแบบตัดความหิวโหยออกไป ตัดความ เอ่อ ตัดความอ่อนแรง เมื่อย เอ่อ อ่อนล้าอะไรออกไปเลย เพราะว่ามันได้สารอาหารที่ครบจริงๆ ลองใช้วิธีเดียวกับไลลาดูนะคะ แล้วก็ทำตามที่ไลลาแนะนำดูนะคะ ได้ผลชัวร์ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองไปทำกันดูนะคะ